4โอ้โห รอบสุดท้ายครับโอ้โหเรียบร้อยครับแล้วเราแตกครับ แตกครับอย่างนี้ครับ 6,600ครับ รวมการเก่าก็เป็น 13,000ครับโอ้โหเป็นเสร็จครับโอ้โหกราบสวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้เราอยู่ในเว็บของ AM Bet Auto นะฮะเราจะไปเล่นเกมในค่ายของ PG Slot นะครับนะวันนี้เรามีทุนมาหนักหน่วงนิดหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับก็ยังไม่มี user ต่างๆนะไปสมัครได้นะครับโดยการ add Line ไปที่ @amb789 นะครับเดี๋ยวเราไปดูโปรโมชั่นกันก่อนนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับรับ 20% นะครับทำ turn 8 เท่าสูงสุดถึง300 บาทนะครับ แล้วก็สมาชิกที่เป็นสมาชิกแล้วนะครับฝากแรกของวันทำเงิน8ทำ turn 8 เท่านะครับสูงสุดถึง300 บาทเหมือนกันนะครับ แล้วก็ฝากทั้งวันเลยนะครับน่ารับโบนัสทั้งวันนะครับได้โบนัสฟรี 10% นะครับทำ turn แค่4เท่าเท่านั้นนะฮะแล้วมีโปรนาทีทองด้วยนะฮะแล้วก็มีคืนยอดเสียด้วยนะครับลุ้นได้นะครับหน้า1บาทก็ลุ้นได้นะครับสมาชิกใหม่นะครับไม่ต้องรับโบนัส1บาทก็ลุ้นได้นะครับก็คือคุณเติมเท่าไหร่ก็ได้นะครับเติมขั้นต่ำ1บาทนะครับแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับนะ วันนี้นะฮะเรามากับเกมนี้นะครับ เกมยอดนิยมนะครับอีกหนึ่งเกมนะครับ Candy Burst นะครับ Candy Burst นะครับเดี๋ยวเรากดไปเลยดีกว่านะครับไปฮะ อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่านะครับอันนี้เรามีทุนมา 10,000 นะครับเราจะ bet กันที่ ดอกละ200นะครับหนักๆทุกดอกนะครับเดี๋ยวปิดเทอร์โบก่อนนะฮะ เอาแบบลุ้นๆเลยนะครับ เอาเกมนี้นะครับลืมอธิบายนะครับ ลืมอธิบายเลยครับพี่มังกรลืมอธิบายไปเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูครับ อ่ะ เดี๋ยวดูซิว่าวันนี้พี่มังกรจะพารวยหรือเปล่านะครับตามนี้นะครับนะอัตราการจ่ายต่างๆนานาตามนี้เลยนะครับนะ แล้วก็ scatter หน้าตาอย่างนี้นะครับใช้ scatter สามารถในการเข้า free game นะครับ ในการเข้า free game นะครับทั้งหมดใน free game จะถูกคูณ2นะครับนะ จะได้ทั้งหมด10 free game นะครับ ถูกคูณ2นะครับถ้ามันทำลายทั้งหมดในกระดานได้นะครับ จะได้คูณ10เลยนะฮะอ่ะในส่วนของการแตกต่างๆนานานะครับเดี๋ยวเราไปดูในเกมนะครับว่าถ้าแตกกี่อันนะครับปกติใช้แค่4อันนะครับถ้า5อันจะได้เอฟเฟกต์พิเศษด้วยนะครับเป็น จรวดนะครับ6อันจะได้เป็นระเบิดนะครับ7อันจะได้เป็นตัวบูมนะครับเป็นตัวลูกอมนะครับ scatter ก็เป็นรูปหมีถือ scatter นะครับนะอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูครับ bet กันหนักๆครับ bet 200นะครับ5ทีพันนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูครับว่าจะคุ้มขนาดไหนนี่ครับ5อันก็ได้จรวดมาอย่างนี้นะครับนี่4อันก็ปกติ นะครับ4อันปกตินะครับ ถ้า5อันจะได้จรวดจรวดก็ทำงานอย่างนี้ครับพุ่งตรงๆนะครับนี่ ไม่ว่าจะเป็นแนวตั้งหรือแนวนอนนะครับจรวดเนี่ยออกไปทางนั้นนะครับ 4อันกันมา พุ่งตรงไปครับปวดอย่างนี้ครับสวยๆสวยครับ4อัน 4อันอีกแล้วนะครับ โอ้โหรอบนี้ก็แตกมา490เลยครับเห็นไหมฮะ ก็คือถ้ามีเอฟเฟกต์ออกเนี่ยมีสิทธิ์คุ้มสูงนะครับนะก็คือแบบมันจ่ายแพงนะครับพวกเอฟเฟกต์ต่างๆนานานะครับนะ สมมุติว่ามันอยู่ข้างๆกันนะครับเอฟเฟกต์มันจะบวกรวมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าจะได้ดูหรือเปล่านะฮะจะมีออกมาให้เห็นหรือเปล่านะครับจะต้องรอดูนะครับ Candy Burst นะครับเป็นเกมสไตล์ชิลๆนะครับเล่นเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับนะ เป็นสไตล์ชิลๆเล่นเรื่อยๆนี่ไม่ต้องรีบนะครับ อุ้ยดีครับได้จรวดอีกแล้ว นะครับจรวดก็พุ่งไปอย่างนี้ฟ้าบนะครับ น่ะอันนี้ได้650นะครับเห็นไหมฮะค่อนข้างแพงนะครับ ก็แบบนี้นะครับสำหรับ Candy Burst นะครับ แล้วก็จ่ายแพงด้วยนะครับสำคัญเลยนะครับ ดูครับ320นะครับ นี่จรวดก็230นะครับ อัตราการจ่ายของเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับก็ขึ้นอยู่กับ สัญลักษณ์ที่มันทำลายไปนั่นแหละนะครับนั่นคือ อัตราการจ่ายของ เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับถ้ามันมีสัญลักษณ์แพงๆอยู่ในลายการทำลายของมันก็ จะ จ่ายแพงนะครับตามนั้นเลยนะฮะ นี่ครับอันนี้ได้170บางทีก็ได้300กว่านะครับแล้วแต่สัญลักษณ์ที่อยู่ในลายการทำลายของมันนะครับนี่ครับมา โบ๊ะเซียน โบ๊ะไม่ได้อะไรทำลายไปครับนี่แค่200นะครับ ในแต่ละครั้งนะครับจะไม่เท่ากันนะครับในแต่ละครั้งนะครับ ถ้าแตก5อันอย่างนี้นะครับจะเป็นจรวดนะครับ6อันจะเป็นระเบิดนะครับเดี๋ยวเรารอดู มันจะได้หรือเปล่านะครับ4อันธรรมดาก็ไม่ได้อะไรครับ ปกตินะครับ ไม่ได้เลย อันนี้4อันครับธรรมดา4อันธรรมดาอีกแล้ว อุ้ยสวยครับอันนี้ น่าจะ7อันนะครับได้ระเบิดอู้420เลยครับระเบิด มาต่อครับ โอ้โหดูนี่ครับ840ครับ สวยๆครับ มา โอ้โห อุ้ย scatter มาครับ scatter มามาไหมมาไหมไม่มา มา3มันเข้า free game เลยนะครับ free game รางวัลทั้งหมดจะเริ่มต้นที่คูณ2นะครับ ถ้ามันทำลายได้ทั้งกระดานนะครับพวกเอฟเฟกต์ ที่มันใช้ร่วมกันแล้วมันทำลายทั้งกระดานนะครับนะจะเกิดคูณ10เลยนะครับรางวัลทั้งหมดจะถูกคูณ10นะครับ คูณ10ก็ เยอะครับบอกเลย ถ้าเราได้นะ สวยครับนี่ครับได้ลูกอมมาอย่างงี้ ลูกอมมันจะทำลาย มันจะเลือกสุ่มทำลายนะครับนี่ครับระเบิดจรวดมาอีก จรวดก็พุ่งไปนะครับได้ต่อ โอ้โหดีครับระเบิดมาอีกแล้วโอ้โหแต่ทำลายตัวไม่แพงครับธรรมดา รอบเมื่อกี้ได้มา1,000 กว่าเลยครับ อุ้ยไม่มา เฮ้ยไม่มา โอ้โห scatter มา2อันครับ เสียวๆกันไป นะครับอุ้ยจรวดมาครับสวยๆพุ่งไปครับ นะครับ ชึบ ได้400รอบเมื่อกี้ มาดี มาดี อ่ะขออนุญาต รอบต่อไปจะเปิดเทอร์โบเลยครับรัวๆนะครับ อ่ะ280อ่ะต่อไปครับเปิดเทอร์โบครับ แล้วก็ auto ไป50ครั้งนะครับดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่านะครับอ่ะมาดู สวย ไม่ได้ต่อเลย ฮึบ ฮึบ โอ้โห อ่ะจรวดมา อุ้ย240ครับรอบนี้ใช้ได้อยู่ ฮึบโอ้โหมาไม่ดี เฮ้ย โอเคจรวด โอ้โหจรวดพุ่งไป ฮึบ โอ้โหได้อยู่ โอ้โห480โอ้โห โอ้ scatter มา1ครับ ต้องใช้ scatter ทั้งหมด3อันเลยนะครับในการเข้า free game นะครับ3อันเลยนะครับ scatter มีสิทธิ์หล่นได้เลยนะครับนะหล่นเข้า scatter ก็ได้นะครับ อยู่ที่มันจะหล่นมาให้เราหรือเปล่านั่นแหละครับปัญหา หมดไป20กว่าครั้งนะครับ ยังไม่มีชุดใหญ่ไปกระพริบออกมาเลยครับโอ้โห scatter 2อัน แหม เหมือนออกมายั่วครับ scatter 1อัน โอ้โห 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 อย่างว่าครับมันเป็นเกมสไตล์ชิวๆนะครับ Candy Burst นะครับจะไปเร่งรีบอะไรมันก็ไม่ได้นะครับนะ เป็นสไตล์แบบแตกหล่นแตกหล่นชิวๆกันไปนะครับ ก็คือเล่นแบบแก้เซ็งแก้เบื่อได้เลยครับสนุกเลยแหละครับนะ เล่นไปด้วยเล่นเกมไปด้วยได้เงินด้วยนะครับ Scatter 2อัน อู้2อันอีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหไม่มาเลยว่ะ โอ้โหไม่มาเอฟเฟกต์พิเศษไม่มาเลยครับสักอันเดียว โอ้โหแล้วโดนไหลรัวๆเลยครับอุ้ยมาครับ2ก้อน ก้อนแรกไปก่อนก้อนแรกยังไม่ออกครับอ่ะ ก้อนแรกออกไปจรวด ไม้เพิ่มจรวดไปอีกหนึ่งครับ สวยครับจรวด ไปอีก อุ้ยสวยครับ อุ้ยสวยครับมาอีก ระเบิดมา2ก้อนครับเอาก้อนแรกไปก่อนเอาก้อนแรกออกไปก่อนครับ อู้ scatter มา2นะครับจรวดมา จรวดมาครับนี่ครับจรวดทำงานกับ scatter ร่วมกันทำงานกับไอ้ระเบิดนะครับ scatter มา3นะครับ ได้เข้า free game นะครับจรวดมา2จรวดมา2ครับทำงานร่วมกันครับ ทะแยงไปอีกครับ สวยๆครับมาอีกหนึ่ง มาอีกครับจรวดมา2อีกแล้ว จรวดมา3ยังไม่หมดครับ scatter มา3แล้วนะครับตอนนี้ แล้วยังไม่หมดครับอุ้ยมาอีกครับระเบิดมาอีก โบ๊ะโบ๊ะเข้าไปครับสวยๆยังไม่หมดยังไม่หมดโอ้โหหมดครับระเบิดโอ้ จรวดทำงานต่อครับ อุ้ยยังมาอีกครับ ระเบิดทำงานไปอีกครับ โอ้แค่นี้ก็ big win เลยครับ big win แล้วครับแค่นี้ครับ6,500ครับ แล้วยังเหลือ free game อีก10 free game ครับอ่ะเดี๋ยวผมจบ free game นี่ผมพอเลยนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูครับ free game ทำงานยังไงนะครับอ่ะมา จรวดมาแล้ว1ครับ รางวัลทั้งหมดจะถูกคูณ2เลยนะครับใน free game นะฮะ scatter มา2โอ้เสียดายครับมันมาต่อกันอย่างนั้น โอ้โห โอ้โห เอามาครับระเบิดมา อุ้ยระเบิดอยู่ข้างจรวด โอ้โห นึกว่าจะมี10โอ้1,200 2,500ครับ มันมีคูณ2ครับมันเลยเป็น2,500ครับโอ้โห จรวดทำงานไปสวยๆครับ โอ้โหแตกมา10,000กว่าแล้วครับ โอ้โหแล้วยังไม่หมด ยังไม่หมด มาหน่อยจรวดมาหนึ่ง จรวดมาหนึ่งก็ทำงานแค่หนึ่งนั่นแหละครับไป 1,400โอ้โห รอบสุดท้ายครับโอ้โหเรียบร้อยครับแล้วเราแตกครับ แตกครับอย่างนี้ครับ 6,600ครับ รวมการเก่าก็เป็น 13,000ครับโอ้โหเป็นเสร็จครับโอ้โหเลิกเลยครับกำไร 4,260 นะครับ อ่ะโอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับฝากมาด้วยนะครับสำหรับ Line แอดตัวนี้นะครับ @amb789 นะครับฝากมาด้วยนะฮะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ